เมนูเสริมสร้างรายได้วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำเมนูสุดยอดฮิตร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ อย่างซอสเทริยากินะครับ อย่างข้าวหน้าปลาซาบะกับปลาแซลมอนย่างเทริยากินะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวัตถุดิบดีๆของแมคโครนะครับ ก็คือปลาแซลมอนนะครับหั่นสเต็กชิ้นเล็กครับข้อดีของเขาก็คือมาจากแอตแลนติกครับ คุณภาพดี สะอาดปลอดภัยครับ เก็บไว้ได้นานขนาดนะครับ ต่อไปนะครับปลาซาบะแล่ปรุงรสนะครับตาเอโร่ครับปลานี้นะครับสะดวกสบายง่ายขนาดแล้วครับอันนี้ก็เขาก็แล่ปลามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คิดต้นทุนก็ง่ายง่ายครับ เพราะว่ามีแค่4ชิ้น4ชิ้น
4 ชิ้น
ซอสเทริยากิเอโร่นะครับเป็นซอสญี่ปุ่นนะครับ ซอสนี้นะครับก็คือเอามาสำหรับหมักหรือย่างหรือราดก็ได้นะครับ เพราะว่าซอสเทริยากิเอโร่นะครับ มีรสชาติเค็มหวานกลมกล่อมนะครับ ขั้นตอนในการผัดผักของเครื่องเคียงของข้าวหน้าปลาซาบะนะครับ ตั้งกระทะให้พอร้อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาในการผัดผักแค่แป๊บเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้ผักสุกมากเกินไปครับ พยายามขยี้ให้เขาได้กระจายทั่วกันนะครับ เทคนิคในการผัดผักนะครับ เราพยายามใช้กระทะให้ไฟแรงที่สุดนะครับ เพื่อให้ผักพวกนี้สุกไวแล้วก็มีความกรอบให้มากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็พักไว้นะครับ รสชาติเขาจะมีความหวานแล้วก็เค็มจากซอสถั่วเหลืองญี่ปุ่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาย่างปลาซาบะและปลาแซลมอนพร้อมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะบั้งปลาซาบะนะครับ เพื่อให้ปลาซาบะสุกได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็สวยงามน่ารับประทานนะครับ ทิปง่ายๆนะครับในการย่างปลาซาบะและปลาแซลมอนนะครับคือการใช้กระดาษไขนะครับในการย่างนะครับคือเวลาเราย่างปลานะครับหนังปลาจะไม่ติดกระทะนะครับเพราะว่าตัวซอสนะครับจะมีความเป็นน้ำตาลนี่นะครับเวลาเราใส่ลงไปเลยนะครับตัวซอสมันจะไหม้ง่ายนะครับกระดาษไขจะช่วยในเรื่องการทำให้ซอสของเราไม่ไหม้ครับและเคลือบปลาได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ข้าวโพดหวานของเอโร่ครับ ก็โรยงาคั่วครับ เสร็จแล้วนะครับกับเมนูข้าวหน้าปลาซาบะและกะแซลมอนย่างเทริกินะครับเมนูนี่แปลงได้2เมนูครับสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะครับ